Alex Lacazette, Alex Lacazette.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า อองรีเผย โดนเป่าขวางยิงเร็ว เธียรี่ อองรี ตำนานกองหน้าของอาร์เซนอล ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องราวครั้งหนึ่ง กับการฉลองประตูอันเลื่องชื่อของเขา หลังจากยิงฟรีคิกสุดสวยในเกมที่พบกับวีแกน อองรียืนอยู่ที่ลูกฟรีคิกระยะ 25 หลา และกล่าวว่าเขาถูกผู้ตัดสินขวางทางบอลไม่ให้เขาเล่นเร็ว เหมือนอย่างที่เขาเคยทำได้บ่อยครั้ง กับการยิงฟรีคิกทีเผลอ อองรีจัดการลูกฟรีคิก และก็ส่งบอลเบียดเสาเข้าไปตุงตาข่าย ชนิดที่นายทวารของวีแกนหมดสิทธิ์ป้องกัน หลังจากนั้นเขาหันไปหาผู้ตัดสิน แล้วบอกว่าแค่นั้นพอไหม แรงซูเน็ตยัน อาร์เซนอลเป็นแค่ทีมกลางตาราง แกรมซูเน็ตระบุในสายตาของตนนั้น ตอนนี้อาร์เซนอลเป็นเพียงทีมระดับกลางตารางคะแนนเท่านั้น พร้อมบอกว่าไอ้ปืนใหญ่ไม่มีพัฒนาการใดๆที่น่าพอใจเลย แกรมซูเน็ตตำนานดาวเตะของหงแดง สโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษ กล่าวว่าอาร์เซนอลเป็นเพียงทีมระดับกลางตารางคะแนนเท่านั้น ก่อนที่ซีซั่นนี้จะเริ่มขึ้น หลายคนมองว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่น่ากลัวทีมหนึ่ง หลังจากซีซั่นก่อนมิเกล อาร์เตต้า พาทีมคว้าแชมป์ FA ครับมาครองได้ ทั้งที่เพิ่งเข้าไปคุมทีมเมื่อช่วงเดือนธันวาคมปี 2019 รวมถึงเอาชนะหงแดงในช่วงดวลจุดโทษของเกมคอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้ด้วย แต่กลับกลายเป็นว่าจนถึงตอนนี้ไอ้ปืนใหญ่มีผลงานไม่ดีเท่าที่ควร หลังโดนถามว่าเขาคิดยังไงกับอาร์เซนอลนั้น ซูเน็ตก็กล่าวว่า ผมไม่มั่นใจว่าจะตอบยังไงดีนะ เพราะผมไม่ได้สนใจพวกเขามากเท่าไหร่ ผมคิดว่านั่นเป็นการสรุปถึงภาพรวมของพวกเขาได้ชัดเจน ตอนนี้พวกเขาเป็นทีมระดับกลางตารางเท่านั้น มันดูเหมือนกับว่าพวกเขาไม่ได้ไปไหนเลย นั่นคือคำนิยามที่ผมมีต่อพวกเขาในตอนนี้ และผมคิดว่านั่นคงทำให้แฟนๆอาร์เซนอลหงุดหงิดกันมากๆ นับตั้งแต่พวกเขาเอากุนซือคนใหม่เข้ามาคุมทีม ผมก็ไม่เห็นจะมีอะไรที่ดีขึ้นเลย ผมไม่เห็นถึงพัฒนาการที่ชัดเจนอะไรทางนั้น มันมีแต่การพูดถึงเรื่องที่ว่าต้องให้เวลาผู้จัดการทีมกันอย่างเดียว แน่นอนว่าเขามีเครดิตเยอะ จากการที่พาทีมได้แชมป์ FA ครับ แต่สำหรับผมแล้วตอนนี้อาร์เซนอลเป็นเหมือนคนที่ตีขาลอยตัวอยู่ที่เดิมในน้ำ พวกเขาดูไม่ได้เดินหน้าไปในทิศทางไหนทางนั้น ผมคิดว่าพวกเขาคงจะเป็นทีมระดับกลางตาราง จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรจริงๆจังๆ อาร์เตต้ามองแง่ดี โอบาข้อเท้าแพลงไม่หนัก ปีแอร์เอมริกโอบามยองศูนย์หน้าอาร์เซนอลมีปัญหาบาดเจ็บข้อเท้าในช่วงท้ายเกม ที่ปืนใหญ่ชนะลีด 4-2 แต่มิเกลอาร์เตต้าเชื่อว่าไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่ อาร์เซนอลเปิดรังเอมิเรตสเตเดียมชนะลีดไปอย่างสวยงาม 4-2 จากแฮตทริกของโอบามยองในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ แต่มีเรื่องร้ายเล็กน้อยในช่วงท้ายเกม ที่ศูนย์หน้ากาบองเกิดข้อเท้าแพลงในจังหวะปะทะกับลุคเออร์ลิงกองหลังคู่แข่ง อาร์เตต้าเฮดโค้ชเดอะกันเนอร์ยืนยันว่าโอบามยองประสบปัญหาบาดเจ็บจริง แต่คิดว่าไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเกมยูโรปาลีกรอบ 32 ทีมสุดท้าย นัดแรกที่เล่นเกมเยือนกับเบนฟิก้า ที่สนามกลางกรุงโรมประเทศอิตาลีในวันพฤหัสบดีนี้ เขารู้สึกเจ็บโดนเตะหนักทีเดียวจนข้อเท้าแพง แต่หวังว่าเขาจะหายเป็นปกติ อาร์เตต้ากล่าว อีกสองคนที่มีปัญหา โทมัสปาเตกับเคียแรนเทียนี่นั้น อาร์เตต้ามองว่าทั้งคู่ยังไม่พร้อม แต่ถ้ามีลุ้นคงจะเป็นแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ ซึ่งต้องดูการซ้อมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ มีประโยชน์กับน้องในทีม อาร์เซนอลพิจารณาขยายสัญญาใหม่ให้ดาวิดลุย อินเดเพนเดนต์สื่อเมืองผู้ดี รายงานข่าวว่าอาร์เซนอลกำลังพิจารณาที่จะขยายสัญญาฉบับใหม่กับดาวิดลุย เซนเตอร์แบ็กจอมเก๋าชาวบราซิเลียนออกไปอีก1ปี โดยสัญญาของดาวเตะวัย 33 ปีจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้ว่าลุยจะไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กของทีมในซีซั่นหน้า แต่สโมสรก็ยังเชื่อว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญต่อทีม ไม่เพียงแค่ในสนามแต่รวมถึงนอกสนาม ที่เขาสามารถช่วยประคับประคอง และชี้แนะนักเตะดาวรุ่งในทีมได้ มิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลเคยกล่าวชื่นชมในตัวของลุยว่า เขาแสดงให้เห็นถึงคาแรคเตอร์ตั้งแต่ที่เขาตัดสินใจย้ายมาอยู่กับเรา เมื่อเขาอยู่ในสโมสรที่สามารถคว้าแชมป์ได้ และเขายังสามารถผ่อนคลายกับสัญญาที่เหลืออยู่ได้ แต่เขาต้องการความท้าทาย และด้วยวัยขนาดนี้ที่เรื่องความท้าทายอาจไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุด แต่เป็นเรื่องของเงินมากกว่า ซึ่งเขาสามารถย้ายไปต่างแดนเพื่อค่าเหนื่อยมหาศาลได้ แต่ดาวิดลุยยังคงรักในเกมนี้ ดังนั้นเขาต้องการเล่นในระดับที่สูงที่สุด กับลีกที่แข็งแกร่งมากๆแบบพรีเมียร์ลีกนี่คือความท้าทาย และเขายังคงสนุกอยู่ในเวลานี้ สำหรับลุยลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับอาร์เซนอลไปแล้ว 18 นัด ในทุกรายการที่ลงเล่นในซีซั่นนี้ เขาถือเป็นหนึ่งใน 3 เซนเตอร์แบ็กที่อาร์เตต้าเลือกส่งลงสนาม โดยสลับกับรอบโฮดิ้งและกาเบรียลมาเกาเยส ลือปืนมีโอกาสเซ็นเอดูอาร์แค่ 15 ล้านปอนด์ The Express สื่อดังอังกฤษ รายงานว่าอาร์เซนอลมีโอกาสคว้าตัวออสซอนเอดูอาร์กองหน้ากลาสโกเซลติก ในราคาเพียง 15 ล้านปอนด์เท่านั้น กองหน้าวัย 23 ปี มีข่าวย้ายทีมมาตั้งแต่หน้าร้อนปีที่ผ่านมา แต่ทางม้าลายเขียวขาวขัดขวางการย้ายทีม โดยตั้งค่าตัวไว้สูงถึง 30 ล้านปอนด์ ส่งผลให้ไม่มีทีมไหนยอมจ่ายในราคาดังกล่าว แต่ล่าสุด The Express รายงานว่าปืนใหญ่ มีโอกาสคว้าตัวเอดูอาร์ไปร่วมทีม ในราคาเพียง 15 ล้านปอนด์เท่านั้น โดยทางมิเกล อาร์เตต้ากำลังมองหาตัวแทนของอลิซองเดลากาเซต ที่ไม่ได้ลงเล่นในนัดล่าสุด สำหรับเอดูอาร์ลงสนามในซีซั่นนี้ไปทั้งหมด 29 เกม โดยมีผลงานที่ดีหลังจากกดไป 19 ประตูและ 4 แอสซิสต์ด้วยกัน ซึ่งซัมเมอร์ปีที่ผ่านมามีทั้งเวสต์แฮม คริสตัลพาเลซและเลสเตอร์ซิตี้ ที่แสดงความสนใจดึงไปใช้งาน แต่ทุกทีมก็พลาดโอกาสการเจรจากันทั้งหมด